รีบดูด่วนรับซื้อแบงค์20 บาทรัชกาลที่9รุ่นนี้ใบละ 10,000 บาทใครมีดูให้ดีนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร20 บาทรัชกาลที่9ครับนี่คือธนบัตร20 บาทรัชกาลที่9ที่มีพี่ท่านหนึ่งครับนำธนบัตรรุ่นนี้มาขายแล้วรับเงินครับใครมีรุ่นนี้สภาพใหม่แบบที่ผมกำลังตามหาผมรับซื้อใบละ 10,000 บาทครับฟังไม่ผิดแน่นอนครับธนบัตรที่ผมนำมาตามหาเป็นธนบัตรที่หายากบอกเพื่อนๆพี่ๆตรงนี้เลยนะครับเป็นธนบัตรที่หายากพบเจอได้น้อยนะไม่ใช่ธนบัตรทุกใบจะขายได้นะครับพี่ๆท่านใดครับมีธนบัตร20 บาทรัชกาลที่9แบบที่15รุ่นนี้รบกวนกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับรบกวนกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับมาครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันครับสวัสดีพี่โต้งครับสวัสดีพี่พีมครับสวัสดีกราบนมัสการท่านรัตนะ ท่านทัศนะรัตนะล่มสันเทียนะครับสวัสดีพี่น้อยครับสวัสดีพี่สุวิทย์ครับ FC จากญี่ปุ่นนะฮะสวัสดีพี่ธินกรครับสวัสดีพี่ทิน พี่วิมลครับสวัสดีพี่ฮานาฟีครับเอาเป็นว่าสวัสดี FC ทุกท่านครับใครที่เคยมีเคยใช้เคยเห็นหรือว่าอยากจะขายอยากจะรู้กด9กดหัวใจรัวๆมาครับกด9กดหัวใจรัวๆมาครับเพราะธนบัตรแบบนี้มันมีอยู่เกือบทุกบ้านครับมันมีอยู่เกือบทุกบ้านพี่เพื่อนเพื่อนพี่ๆนะหลายๆท่านนะที่นี้เคยใช้เคยเห็นเคยมีธนบัตรแบบนี้อยู่ครับใครมีธนบัตรเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วจะขาย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคาท่านใดที่ส่งไลน์มาแล้วผมเปิดอ่านอย่างเดียวแสดงว่าของของท่านยังไม่มีราคาขออนุญาตไม่ตอบกลับนะครับขออภัยมาก่อนนะที่นี้เด้อมาครับมาครับบ้านใดครับมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับเครื่องกระเบื้องถ้วยโถโอชามกาน้ำชานะครับไม่ว่าจะเป็นกระปุกเป็นอะไรพวกนี้เป็นกระเบื้องเบญจรงค์หรือกระเบื้องลายคามแบบนี้ลองส่งรูปเข้ามาดูครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะรับเงินล้านนะนี่เครื่องเงินครับเครื่องเงินถมด้วยทองแบบนี้ครับนี่แบบนี้งานใหม่แบบนี้ผมก็รับนะนี่งานใหม่แบบนี้ผมก็รับซื้อนะครับให้ราคายุติธรรมแน่นอน add ไลน์ ID เข้ามาได้นี่กระป๋องแบบนี้ใบหนึ่งหลายหมื่นนะกระป๋องแบบนี้นะครับใบหนึ่งหลายหมื่นนะครับใครที่มีเครื่องเงินถมด้วยทองแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะนี่ ผมยินดีรับซื้อครับให้ราคายุติธรรมแน่นอน add ไลน์ ID เข้ามาได้เลยจ้ะแบบนี้นะครับใบหนึ่งหลายหมื่นนะ add ไลน์เข้ามาเลยครับมาครับมาครับอันดับต่อไปครับบ้านใดครับมีพระเครื่องครับมีพระเครื่องพระบูชาครับมีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาสามารถ add ไลน์ ID แล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้องค์เล็กองค์ใหญ่ผมรับหมดไม่ว่าจะเป็นองค์เล็กหรือองค์ใหญ่เนี่ยผมรับหมดครับสวัสดีพี่ๆทั้ง 1,000 ท่านครับใครที่เข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์ครับมาครับมาครับพระเครื่องพระบูชาเรารับหมดเลยมาจ้ะมาจ้ะระหว่างรอเพื่อนๆครับมีอะไรไหมเพื่อนๆดูนี่คือเหรียญ10 บาทครับ นี่คือเหรียญ10 บาทตัวติดหายากที่สุดของเหรียญ10 บาทนิกเกิลใครที่มีเหรียญ10 บาทรุ่นนี้วาระนี้ครับบอกเพื่อนๆประกาศนะตรงนี้เลยผมรับซื้อครับ10 บาทแลก 1,000 บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับธนบัตรไอ้เหรียญ10 บาทแบบนี้ผมรับซื้ออันละ 1,000 ครับและมีอันนึงรับซื้ออันละหมื่นครับ <coughs> มาครับ <coughs> เหรียญ10 บาทอันละพันแบบนี้อันละหมื่นครับแบบนี้อันละหมื่นครับนี่ความแตกต่างครับ capture ครับ capture ครับนี่คือเหรียญ10 บาทที่หายากที่สุดครับซ้ายมืออันละหมื่นขวามืออันละพันครับ capture ครับ capture ครับ มาครับมาครับ capture ครับนี่คือเหรียญ10 บาทที่หายากที่สุดและขายได้ใครที่มีนะครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอนะแล้วส่งรูปมาประเมินราคาเนี่ยอย่างเงี้ย10 บาทแลก 10,000 คู่นี้ 11,000 ครับหน้าเหรียญเขียน20 บาทนี่เพื่อนๆดูหน้าเหรียญเขียน10 บาท10 บาท2เหรียญนะ20 บาทแต่ขายได้ถึง 11,000 บาทครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมใครมีแบบนี้เอามาขายผมไม่ต้องมาซื้อผมครับเอามาขายผมผมยินดีให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนมา เรามาดูนี่ครับนี่คือเหรียญ25 ตังค์ครับวันก่อนผมเห็นคนนำเหรียญ25 ตังค์รุ่นนี้มาทำคลิปแต่เอาเหรียญธรรมดามาทำคลิปแล้วบอกว่ารับซื้อนี่คือเหรียญ25 ตังค์รัชกาลที่9ครับปีพ.ศ. 2500 เป็นเหรียญที่หาโคตรยากบอกเพื่อนๆพี่ๆตรงนี้เลยครับเป็นเหรียญที่หาโคตรยากแบบนี้ให้เพื่อนๆทายว่าอันเท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอันละ 100,000 บาทครับอันละ 100,000 บาทนี่คือเหรียญ25 ตังค์ปีพ.ศ. 2500 ครับปีพ.ศ. 2500 ดูนะครับนี่ใครที่มีเหรียญ25 ตังค์ตาแผ่นดินรุ่นนี้กด1กดหัวใจรัวๆมาครับ กด1กดหัวใจรัวๆมาครับเหรียญ25 ตังค์อันละแสนแบบนี้ครับเหรียญสลึงอันละแสนใครมีเอามาขายผมไม่ได้มาประกาศขายนะครับใครมีแบบที่ผมกำลังตามหาเอามาขายครับแต่ต้องเป็นแบบที่ผมกำลังตามหานะครับต้องเป็นแบบที่ผมกำลังตามหานะครับมีคนบอกว่านี่มาชี้แจงอันนี้ก่อนดีกว่ามาชี้แจงพี่คนนี้ขอประทานอภัยครับขออภัย1 นาทีครับนี่ครับดูครับ นี่อันนี้น้องทิติจิตรคามอันนี้เป็นน้องชายนะครับนายวิชิตพรรษา555ส่งไป2 เดือนแล้วหายเฉยเลยฟังนะครับคุณวิชิตครับคุณส่งรูปมา2 เดือนแล้วเนี่ยคุณต้องส่งมาใหม่เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณไม่ต้องส่ง2 เดือนแล้วครับส่งวันหนึ่งถ้าผมไม่อ่านเนี่ยแสดงว่าข้อความมันอยู่ข้างล่างแล้วมันโดนข้อความมันอื่นเนี่ยทับไปแล้วท่านต้องส่งเข้ามาใหม่ครับไม่ใช่มาหัวเราะแบบนี้อย่าทำตัวเป็นบัวเหล่าที่7ครับเชื่อผมผมซื้อจริงขายได้จริงเอาเป็นว่าพี่จ๋าพี่ๆนะที่นี้ครับพี่ๆท่านใดที่ดูไลฟ์อยู่ตรงนี้800 900ท่านเนี่ยผมซื้อจริงหรือเปล่าพี่ๆช่วยพิมพ์บอกหน่อยพี่ๆท่านใดเมตตาครับพี่ๆท่านใดว่างครับช่วยพิมพ์บอกหน่อยผมซื้อจริงหรือเปล่าผมรับซื้อจริงจ่ายด้วยเงินสดมีร้านรวงเป็นหลักแหล่งหรือเปล่าผมมาหลอกลวงทุกท่านหรือเปล่าเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ๆท่านใดมีเวลาสละเวลาให้ผมหน่อยครับพิมพ์บอกเขาหน่อยพิมพ์บอกไอ้คนชื่อวิชิตหน่อยไม่ใช่ว่ามาทำเสียมารยาทแบบนี้ครับพิมพ์บอกหน่อยว่าเฮ้ยผมเนี่ยมีร้านเป็นหลักแหล่งหรือเปล่าผมซื้อขายจริงหรือเปล่าผมมาหลอกลวงทุกท่านหรือเปล่ากราบงามๆครับกราบงามๆล่วงหน้าครับไปครับไปครับ ไม่อยากให้เสียเวลาดูนะนี่ครับเหรียญ25 ตังค์ตราแผ่นดินครับอันละ100,000นี่พี่ดัตเมืองน่านนี่ครับมาคนแรกเลยนี่อ่ะพี่ดูเอาเองครับร้านนี้รับซื้อจริงครับผมก็ไม่อยากจะบอกอย่างนี้ไงเดี๋ยวนี่นี่พี่สุรศักดิ์พิโรจน์นี่พี่ชายครับอันนี้เป็นพี่ชายครับนี่ครับพี่วิบูลย์ครับนี่ดูครับนี่พี่ดูพี่บักหมาน้อยครับ พี่ดูจ้ะพี่ดูจ้ะนี่พี่พงพยาครับ พี่ดูครับพี่ดูครับนี่พี่สังกุยลีครับ กลับงามๆครับกลับงามๆนี่พี่จ๋าดูเอาเองพี่กระแตนี่ครับนี่ครับดูเอาเองดูเอาเองที่เนี่ย FC ของผมพิมพ์เนี่ยพี่ๆเชื่อผมอย่าเป็นแกะอย่าเป็นแกะอย่าเป็นบัวเหล่าที่7อย่าเป็นบัวเหล่าที่8ครับนี่ครับนี่มานี่นี่ครับเนี่ยหลากหลายคอมเมนต์กราบงามๆนี่พี่วิมลบอกว่าซื้อจริงจ่ายสดรับเงินแล้ว 5,000 กราบงามๆครับทุกเครดิตที่พวกพี่มอบให้ผมครับกราบงามๆพวกพี่ทุกท่านครับกราบจากใจหนึ่งครั้งเรามาดูเหรียญกันดีกว่าครับนี่คือครับนี่มีคนบอกว่าไม่เชื่อก็ไม่ต้องดูใช่ไม่เชื่อไม่ต้องดูผมครับไม่เชื่อไม่ต้องดูกดข้ามไปกดข้ามไปเลยนะเอาเฉพาะ FC เท่านั้นครับนี่คือเหรียญ25 ตังค์ตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2500 ครับท่านใดเคยมีเคยเห็นเคยใช้กด1กดหัวใจรัวๆมาครับกด1กดหัวใจรัวๆมาครับนี่น้องนิกผมบอกมี3 บาทน้องนิกขอบพระคุณสำหรับไก่นะครับนี่คือก็คือน้องชายของผมนะน้องชายแท้ๆเลยนะครับมาครับมาครับนี่คือเหรียญ25 ตังค์ครับนี่คือเหรียญ25 ตังค์ตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2500 เป็นเหรียญที่หายากรับซื้อ 100,000 บาทแต่ต้องเป็นแบบที่ผมกำลังตามหาครับแต่ต้องเป็นแบบที่ผมกำลังตามหานี่คือเหรียญ25 ตังค์ครับใครที่มีเหรียญรุ่นนี้เคยมีเคยเห็นหรืออยากจะรู้ครับกด1กดหัวใจรัวๆมาครับกด1กดหัวใจรัวๆมาครับ25 ตังค์อันละแสนดูนะครับ อันดับแรกใครที่มีเหรียญรุ่นนี้ดูให้เป็นปีนี้ก่อนครับดูให้เป็นปีพ.ศ. 2500 ครับนี่คือจุดสังเกตจุดที่1ครับจุดสังเกตจุดที่2ครับดูที่ตรงนี้ครับใครมีเหรียญรุ่นนี้หยิบขึ้นมาเปรียบเทียบนะนี่ครับนี่ฮะโอ้โหกราบงามๆครับทุกเครดิตกราบงามๆทุกเครดิตครับใครที่มีเหรียญรุ่นนี้เปรียบเทียบครับหยิบขึ้นมาครับหยิบขึ้นมาใครมีแบบนี้เอามาขายผมรับซื้อ 100,000 บาทครับ จุดที่1คือดูให้เป็นปี 2500 จุดที่2ครับ จุดที่2ครับเลข2กับเลข5ตรงนี้จะต้องมีช่องว่างเพื่อนๆดูนะครับเลข2กับเลข5ตรงนี้จะต้องมีช่องว่างตรงนี้ครับนี่เพื่อนๆเห็นช่องว่างไหม นี่ครับช่องว่างตรงนี้เลข2กับเลข5จะต้องห่างกันจุดที่3จุดสำคัญครับจุดที่3จุดสำคัญขีดครับขีดตรงใต้ตาแผ่นดินต้องชี้ลงมาที่กลางพอพานขีดตรงตาแผ่นดินครับต้องชี้ลงมาที่กลางพอพานครับใครที่มีเหรียญ25ตังตาแผ่นดินแล้วเป็น3จุดแบบนี้ครับ เป็น3จุดแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ1เหรียญฟังให้ดีครับ1เหรียญรับซื้อ 100,000 บาทจ่ายทุกท่านด้วยเงินสดแน่นอนครับจ่ายทุกท่านด้วยเงินสดแน่นอนนี่คือเหรียญ25ตังค์ครับนี่ผมมี2อันเดี๋ยวหยิบให้เพื่อนๆดูรอ10วินาทีครับผมมี2เหรียญวันก่อนซื้อพี่ท่านหนึ่งมาสภาพโคตรเน่าเลยอยู่ไหนนะ ผมมีครับมีอีก1เหรียญนี่มา วันก่อนซื้อมาครับสภาพนี่บอกเลยว่าโอ้โห ไม่อยากจะเบิกไม่อยากจะบอกเลยครับว่าสภาพเป็นอย่างไรนี่พี่ๆดูจ้ะพี่ๆทุกท่านดูครับนี่ก็คือเหรียญ25ตังค์ตาแผ่นดินครับแต่พี่ๆดูสภาพสิดูสภาพเก่าๆเน่าๆแบบนี้เหรียญหนึ่งเหรียญนี้ซื้อมา 40,000 เหรียญนี้ครับ25ตังค์ตาแผ่นดินเหรียญนี้ผมซื้อมา 40,000 บาทครับเห็นไหมครับแบบนี้ขายได้ 40,000 ใครมีสภาพสวยแบบนี้อันละแสนสวยแบบนี้อันละแสนนี่แบบนี้อันละ 40,000 ดูนะครับจุดสังเกตความแพงนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่าเดี๋ยวแกะให้ดูลงทุนแกะเลยครับ สักครู่ครับสวัสดี FC ทั้ง900ท่านครับพี่จ๋าคนละไลค์คนละแชร์เป็นค่าครูไป คนละโอ้โหมันแกะยากมากคนละไลค์คนละแชร์ครับเป็นค่าครูครับเป็นค่าครูใครกดแชร์ขอให้รวยใครกดไลค์ขอให้รวยครับ ขอดูชมจุดอีกทีมาจ้ามาจ้าใครมีเหรียญ25ตังค์รุ่นนี้หยิบขึ้นมาดูครับ นี่คือจุดสังเกตความแพงครับแชร์ไปครับแชร์ไปครับจุดที่1ดูให้เป็นปี 2500 ครับ ดูให้เป็นปี 2500 ขอบพระคุณนะครับพี่มิตรครับสำหรับไลค์รัวๆนะครับเห็นพี่มิตรกดไลค์ให้น้องทุกวันเลยครับดูนะครับเหรียญ25ตังค์ตาแผ่นดินจุดที่1คือ ดูให้เป็นปี 2500 ครับจุดที่2ครับเลข2กับเลข5ตรงนี้ช่องมีช่องว่างห่างกันครับมีช่องว่างห่างกันจุดที่3ครับขีดตรงนี้ครับขีดตรงนี้ฮะชี้ลงมาที่กลางพอพานใครมีเหรียญ25ตังค์ตราแผ่นดิน3จุดนี้ ผมรับซื้อครับสภาพสวย 100,000 บาทเก่าๆแบบนี้อันหนึ่ง30,000ถึง50,000 บาทครับเอาเป็นว่าท่านใดอยากรู้ capture ไว้ดูครับ capture ครับ capture ครับ capture แล้วกด 9 กดหัวใจรัวๆมาครับนี่ฮะใครเห็นขีดตรงนี้ กด capture ให้ผมหน่อยครับกด 9 กดหัวใจรัวๆมาครับใครเห็นขีดพิมพ์คำว่าขีดแล้วกดหัวใจรัวๆดีกว่านี่ครับขีดตรงนี้เป็นจุดชี้เป็นชี้ตายเลยครับรับซื้อแต่เหรียญ25 ตังค์เท่านั้นนะครับ50 ตังค์ไม่มีราคานะครับดูนะครับขีดต้องชี้ลงที่กลางพอพานแบบนี้พี่ๆท่านใดเห็นขีดนี้รบกวนครับรบกวนพิมพ์คำว่าขีดแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูครับมาครับมาครับนี่คือเหรียญที่หายากและสามารถขายได้จริงครับรับประกันรับซื้อ 100,000 บาทครับมาครับอันต่อไปครับมาครับอันต่อไปครับนี่คือเหรียญ1บาทครับนี่คือเหรียญ1บาทที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีเหรียญ1บาทวัดพระแก้วปี2525ต้องดูครับต้องดูและสังเกตตามแบบที่ผมบอกนี่คือเหรียญ1บาทวัดพระแก้วปีพ.ศ. 2525เป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นเป็นจำนวนหลายๆสิบล้านเหรียญครับเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นเป็นจำนวนหลายสิบล้านเหรียญครับ ใครที่มีเหรียญ1บาทวัดพระแก้วรุ่นนี้ปี25ต้องดูครับต้องดูครับมาครับมาครับค่อยๆดูนะวันก่อนมีคนนำมาทำคลิปแล้วทำคลิปแบบมั่วๆเพื่อเอายอดวิวอ่ะมันน่าสงสารคนที่เดินทางนะครับ <coughs> มาครับนี่คือเหรียญ1บาทครับเหรียญ1บาทที่ระลึกรัชกาลที่9วัดพระแก้วปีพ.ศ. 2525เป็นเหรียญสร้างขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆเหรียญรุ่นนี้สร้างขึ้นมี2บล็อกฟังให้ดีครับเหรียญรุ่นนี้สร้างขึ้นมี2บล็อกครับพี่สุรศักดิ์พินโรจน์มาพิมพ์มาครับพิมพ์คำว่าขีดมาพี่สังกุลีพิมพ์คำว่าขีดมาครับพี่บังหมาน้อยพิมพ์คำว่าขีดมากราบงามๆครับนี่คือเหรียญ1บาทวัดพระแก้วปี2525เป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นเยอะมากๆครับแต่พอพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งครับแต่พอพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งทุกท่านเห็นไหมครับจะเห็นความแตกต่างครับเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญพระเศียรเล็กอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ดูนะครับใครที่มีเหรียญ1บาทรุ่นนี้ดูนะครับดูแล้วสังเกตตามแบบที่ผมบอกวิธีดูเหรียญ1บาทวัดพระแก้วพระเศียรเล็กครับ นี่คือวิธีดูเหรียญ1บาทวัดพระแก้วพระเศียรเล็กครับดูที่ตัวคำว่าเดชครับ คำว่าภูมิพลอดุลยเดชครับนี่เพื่อนๆดูนะเปรียบเทียบ2เหรียญนะครับเหรียญบนเป็นพระเศียรใหญ่ไม่มีราคาเหรียญล่างเป็นแบบพระเศียรเล็กมีราคาครับใครที่มีเหรียญ1บาทแบบนี้เอามาขายผมครับนี่เศียรเล็กแบบนี้สภาพใหม่อันละ 4,000 ดูนะครับดูนะครับคำว่าภูมิพลอดุลยเดชสังเกตที่ตัวดอเด็กครับตัวดอเด็กอันนี้หัวจะสั้นกว่าปกติแต่ดอเด็กที่เป็นเหรียญธรรมดาหัวจะยาวเต็มปกติใครที่มีเหรียญดอเด็กหัวยาวแบบนี้ไม่มีราคาครับแต่ถ้าเป็นดอเด็กคอสั้นแบบนี้ครับ ถ้าเป็นตัวดอเด็กคอสั้นแบบนี้ครับผมรับซื้อฟังไม่ผิดแน่นอนครับผมรับซื้อครับในราคา1เหรียญ 4,000 บาทครับเอาเป็นว่าพี่ๆท่านใดที่ดูแล้วครับแล้วดูรู้เรื่องว่าเหรียญ1บาทรัชกาลที่9ไอ้วัดพระแก้วรุ่นนี้มีราคาเหรียญละ 4,000 ต้องดูที่ตัวดอเด็กรบกวนพิมพ์ตัวดอเด็กแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมเลยครับ รบกวนครับพิมพ์ตัวดอเด็กแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมเลยครับมาครับมาครับแบบนี้หายากและขายได้จริงนะใครมีเหรียญ1บาทพวกนี้เอามาขายผมเอามาขายผมครับสังเกตดูให้ดีตามแบบที่ผมบอกและนำมาแลกเงินสด และนำมาแลกเงินสดครับนะ มาครับมาครับพิมพ์ตัวดอเด็กมาครับอันดับต่อไปครับพี่ๆท่านใดที่บ้านท่านใดครับมีพระเครื่องครับมีพระเครื่องครับไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องพระเลี่ยมทองนะหรือพระที่ไม่เลี่ยมนะครับผมยินดีรับเช่าหมดเลย ผมยินดีรับเช่าหมดเลยให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนครับให้ราคายุติธรรมแน่นอนใครมีพระเครื่องนะครับพระทองคำบอกเลยยินดีรับซื้อยินดีรับเช่าให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนนี่คือพระพุทธชินราชอินโดจีนปีพ.ศ. 2485 พระรุ่นนี้สร้างขึ้นแจกตอนทหารไปรบสร้างขึ้นเยอะมากๆครับผมรับเช่านะนี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับนี่รับซื้อรับเช่าหมดเลยใครมีพระเครื่องนะครับพระเก่าพระใหม่พระกล่องนี่พระคำหมากคำข้าวครับเดี๋ยวแกะให้ดูเดี๋ยวแกะให้ดูครับนี่คือพระคำหมากคำข้าวครับพระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับแบบนี้ผมยินดีรับเช่าครับในราคาองค์หนึ่งหลักร้อยถึงหลักพันองค์หนึ่งหลักร้อยถึงหลักพันครับใครมีพระเครื่องพวกนี้มีแล้วอยากจะขายสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านหาง่ายนะเพื่อนๆสะดวกปลอดภัยตามแผนที่ capture หน้าจอแล้วมาหาผมถึงที่ร้านเลยครับมา เรามาดูนี่ดีกว่าครับนี่คือธนบัตร20 บาทครับนี่คือธนบัตร20 บาทรัชกาลที่9แบบที่15พี่ๆท่านใดครับเคยมีเคยเห็นเคยใช้ธนบัตรรุ่นนี้รบกวนกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับกราบงามๆครับใครแชร์ขอให้รวยครับแชร์ไปเป็นค่าครูครับมาครับ ใครที่มีธนบัตรรุ่นนี้รบกวนกด9กดหัวใจรัวๆมาครับนี่คือธนบัตร20 บาทรัชกาลที่9แบบที่15จำนวนผลิตสร้างขึ้นเยอะมากๆครับแต่จะมีบางใบเนี่ยสภาพเก่าๆเน่าๆยังขายได้เลยนะเก่าๆเน่าๆยังขายได้เลยนะครับใครที่มีแบงค์20 บาทรุ่นนี้และเป็นสภาพใหม่เป็นแบบที่ผมกำลังตามหาผมรับซื้อครับใบละ 10,000 บาทมา นี่คือธนบัตร20 บาทรัชกาลที่9แบบที่15ด้านหลังเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่8ครับนี่ฮะผลิตขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆจำนวนหลายๆสิบล้านใบครับแต่จะมีบางใบครับแต่จะมีบางใบที่มีลักษณะที่ผิดปกติที่ผมต้องนำมาทำคลิปเพราะว่าอะไรเดี๋ยวจะมีคนบอกโอ้ยมันผิดปกติขนาดนี้มันต้องมีคนเห็นแต่อะไรครับแต่มันไม่มีคนเห็นและมันบางทีมีคนเห็นและได้ยังได้นำธนบัตรใบนี้ไปใช้ครับยังได้นำธนบัตรใบนี้ไปใช้นี่คือธนบัตร20 บาทรัชกาลที่9แบบที่15ใบนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆครับ นี่เห็นความผิดปกติไหมครับเห็นความผิดปกติไหมครับใบนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆนี่อ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ก่อนนี่ครับผิดปกติกับไม่ผิดปกติดูนะครับนี่เห็นไหมที่ผมหยิบมาให้เพื่อนๆดูเพราะว่าอะไรยังมีคนครับยังมีคนนำธนบัตรแบบนี้ครับนำธนบัตร20 บาทแบบนี้ที่หยิบขึ้นมาแบบนี้นำไปใช้ครับดูจากสภาพครับเห็นไหมครับร่องรอยการพับแบบนี้ทำให้จากราคา 10,000 บาทลงเหลือ 3,000 บาทครับลงเหลือ 3,000 บาทนะบอกเลยนะครับไม่ได้มีใบเดียวครับผมมีประมาณ 5-6 ใบแล้วนะครับไม่ได้มีใบเดียวครับดูครับนี่ครับเห็นไหมครับอันนี้ใบเก่าของผมอันนี้ใบใหม่เพิ่งซื้อมาเมื่อวานใครมีแบบนี้ ผมรับซื้อครับสภาพใหม่ 10,000 บาทใหม่เอี่ยมแบบนี้ครับเอามาขายผม 10,000 บาทเจอแบบนี้อย่านำไปใช้ราคาพุ่ง500เท่าครับ ราคาพุ่ง500เท่าครับใครที่มีธนบัตร20 บาทรุ่นนี้หรือไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนลองดูและสังเกตดูครับนี่เห็นลายน้ำไหมเดี๋ยวจะมีคนว่าเอาธนบัตรปลอมมาอีกเห็นลายน้ำไหมครับดูนะครับตัวเลขพิมพ์กลับหัวดูนะฮะนี่ตัวเลขของธนบัตรใบนี้พิมพ์กลับหัว6ฉอชิง924 7992ครับ6 4 924 7997ครับดูครับใครที่มีธนบัตรแบบนี้ผมรับซื้อครับ20 บาทแบบนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นเงิน 10,000 บาทได้ครับอาจจะเปลี่ยนเป็นเงิน 10,000 บาทได้ครับใครที่มีธนบัตรพวกนี้ add ไลน์ ID เข้ามาได้ครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าแบงค์ใหม่นะครับผมรับซื้อหมดเลยรุ่นนี้สภาพใหม่แบบนี้ผมรับซื้อนะครับ 10,000 บาทครับ capture ครับ capture ครับพี่ๆท่านใด capture แล้วกด1กดหัวใจรัวๆมาครับพี่ๆจ๋า capture แล้วกด1กดหัวใจรัวๆมาครับ20 บาทแลก 10,000 ครับ20 บาทแลก 10,000 ขายได้จริงนะครับบอกพี่ๆตรงนี้เลยขายได้จริงนะครับใครมีเอามาแลกเงินสดได้ใครมีเอามาแลกเงินสดที่ผมได้20 บาทครับ20 บาทแลก 10,000 บาทครับมาครับมาครับนี่ครับ capture ครับพี่ๆท่านใด capture แล้วกด5กดหัวใจรัวๆมาครับ พี่จ๋า700กว่าท่านพี่ๆถ้าพี่ๆกดไลค์ให้น้องเนี่ยคนละทีเนี่ย มันก็700ไลค์แล้วกราบงามๆจากใจครับอย่าดูฟรีอย่าดูฟรีครับอย่าดูฟรีครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับธนบัตร20 บาทที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าถ้าเกิดใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับเอาเป็นว่าพี่ๆครับพี่ๆท่านใดที่ดูรู้แล้วนะครับว่ามีธนบัตรแบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้นะไม่ว่าจะเป็นพวกแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคำนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาของของท่านมีราคาผมอ่านไลน์ปุ๊บจะตอบกลับทันทีครับมาครับพี่จ๋าพี่ๆทั้ง700กว่าท่านครับกราบงามๆขอคนละไลค์คนละแชร์ครับขอคนละไลค์คนละแชร์ครับพี่เชื่อผมไหมพี่กดไลค์รัวๆแบบเนี้ย เนี่ยพี่กดไลค์รัวๆแบบเนี้ยนิ้วโป้งของท่านเนี่ยไม่สึกเลย เชื่อผมดินิ้วโป้งของท่านลายนิ้วมือของท่านไม่สึกเลยครับ เพียงแค่ทุกท่านกดไลค์ให้ผมเนี่ยกราบงามๆใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้รวยครับใครที่กดไลค์กดแชร์เป็น FC กันจริงครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง900ท่านไปก่อนถ้าผมมีธนบัตรแบบไหนแบบใหม่ผมจะนำมาทำคลิปให้กับทุกท่านได้ดูกันทุกวันนะครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนิ้วโป้งไม่สึกแน่นอนครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียาร้านเปิดทุกวันนะครับ